สภากาชาดไทยเปิดลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไม่เว้นวันหยุดราชการ สืบเนื่องมาจากช่วงบ่ายที่ผ่านมา สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวร โดยบรรยากาศที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้เตรียมโต๊ะหมู่ต้นไม้ พร้อมนำภาพพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา มาติดตั้งที่หน้าทางขึ้นลิฟต์ขนย้ายผู้ป่วยชั้นหนึ่งเพื่อให้ประชาชนมาร่วมลงนามถวายพระพร